นิทานเรื่องหมีน้อยกับเงาแห่งความกลัว ในป่าลึกที่แสงแดดแทบส่องไม่ถึง มีหมีน้อยชื่อโบโบที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสัตว์ที่ขี้กลัวที่สุดในป่า โบโบไม่กล้าเข้าใกล้เสียงลมพัด ไม่กล้าเล่นกับเพื่อน และแม้แต่เงาของตัวเองในน้ำก็ทำให้เขาตกใจจนสะดุ้ง สัตว์ตัวอื่นต่างก็แอบหัวเราะขบขัน แต่โบโบไม่ได้รู้สึกโกรธ เขาแค่ไม่เข้าใจว่าทำไมใจของเขาถึงสั่นง่ายขนาดนี้ ทุกคืนเขาจะนอนกอดหมอนนุ่มๆ และภาวนาไม่ให้มีเสียงประหลาดใดๆ มารบกวน แต่ในค่ำคืนหนึ่งที่ดาวเต็มฟ้า เสียงกระซิบจากสายลมก็ดังขึ้นมาว่า โบโบเอ๋ย ความกล้าไม่ได้อยู่ที่เงียบสงบ แต่ซ่อนอยู่ในเงาแห่งความกลัว โบโบสะดุ้งสุดตัว ดวงตากลมๆ จ้องไปในความมืดอย่างหวาดระแวง เขาไม่รู้ว่านั่นเป็นเสียงจริงหรือแค่ฝัน แต่ใจของเขากลับรู้สึกบางอย่างเริ่มเปลี่ยนไปเล็กน้อย เหมือนมีเปลวไฟเล็กๆ ปะทุขึ้นในอกอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน วันรุ่งขึ้น โบโบตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกแปลกประหลาด เขายังจำเสียงกระซิบเมื่อคืนได้ขึ้นใจ เสียงนั้นทั้งนุ่มนวลและทรงพลัง มันเหมือนเสียงของต้นไม้ที่แก่ที่สุดในป่า หรือเสียงของภูเขาที่เฝ้ามองผืนป่ามานานแสนนาน โบโบตัดสินใจไปหานกฮูกเฒ่าผู้ที่รู้เรื่องทุกอย่างในป่า นกฮูกเฒ่าพลางหัวเราะเบาๆแล้วพูดว่าเจ้าหมีน้อย เจ้าคงได้ยินเสียงแห่ง เงาใจ แล้วละสิ มันคือเสียงที่มากับความเปลี่ยนแปลง โบโบฟังด้วยตาเบิกกว้าง นกฮูกเฒ่าจึงบอกให้โบโบลองเดินทางออกไปตามเสียงนั้น เพราะในเงานั้น อาจมีคำตอบเกี่ยวกับความกลัวของเขาเองแต่ ข้า ข้ากลัวนี่นา โบโบพูดเสียงสั่น เจ้ากลัวเพราะเจ้าคิดว่ากลัว ไม่ใช่เพราะเจ้าลองเผชิญมันจริงๆ นกฮูกกล่าวปิดท้าย โบโบยังไม่แน่ใจนัก แต่หัวใจของเขาเริ่มสั่นด้วยความอยากรู้มากกว่าความกลัวเสียอีก คืนนั้น โบโบกลับไปที่โพรงของเขาท่ามกลางความเงียบ เขาเงี่ยหูฟังเสียงของสายลมอีกครั้ง และเสียงนั้นกลับมาจริงๆ คราวนี้มันชัดเจนขึ้น โบโบ เจ้าพร้อมหรือยังที่จะเดินทางโบโบหายใจลึกๆ เขาไม่เคยเดินทางไปไหนคนเดียวมาก่อน แต่บางอย่างในหัวใจของเขาบอกว่า ถึงเวลาแล้ว เขาเก็บของเล็กๆน้อยๆ ใส่กระเป๋า ขนมปังแห้ง ผ้าพันคอของแม่และก้อนหินนำโชคเล็กๆ ที่ได้จากเพื่อนกระรอกรุ่งเช้า เขาก้าวเท้าออกจากโพรงเป็นครั้งแรกอย่างตั้งใจ จุดหมายคือหุบเขาแห่งเงาที่นกฮูกเฒ่าบอกว่าเป็นที่ที่เสียงนั้นจะนำทางไป หัวใจของโบโบทั้งเต้นแรงด้วยความตื่นเต้นและหวั่นไหวด้วยความไม่มั่นใจ แต่ทุกก้าวคือก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลง ระหว่างทางโบโบพบกระรอกน้อยชื่อปิกกี้ที่กำลังพยายามเขย่าลูกไม้ใหญ่ให้ตกลงมา โบโบช่วยด้วยการใช้แรงของเขาเขย่าต้นไม้ให้ลูกไม้หล่นลงมาหลายลูก ปิกกี้ดีใจมากและยื่นผลไม้ให้โบโบเป็นการตอบแทน ทั้งสองนั่งกินด้วยกันใต้ต้นไม้ใหญ่ พูดคุยเรื่องชีวิตและความฝัน โบโบเล่าเรื่องเสียงในสายลมและภารกิจของเขา ปิกกี้ฟังแล้วตื่นเต้นจนร้องออกมา ฉันไปด้วยได้ไหม ฉันเบื่อกับการอยู่ที่เดิมแล้ว โบโบยิ้มออกมาเป็นครั้งแรกในการเดินทาง เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้อยู่ลำพังอีกต่อไป การมีเพื่อนร่วมทางทำให้เงาในหัวใจของเขาดูจางลงเล็กน้อย ขณะที่ทั้งคู่เดินลึกเข้ามาในป่ามืด พวกเขาพบทางแยกสองสาย หนึ่งสายเป็นทางราบที่ดูปลอดภัย อีกสายคือทางมืดที่มีเงาดำแปลกๆเคลื่อนไหวในพุ่มไม้ เสียงกระซิบในลมหวนมาอีกครั้ง จงเลือกด้วยหัวใจ ไม่ใช่ด้วยความกลัวโบโบหยุดนิ่ง หัวใจของเขาเต้นรัว ปิกกี้มองหน้าด้วยความสงสัย เจ้าจะเลือกทางไหนกระรอกถามเบาๆ โบโบลับตา เขานึกถึงนกฮูกเฒ่า เสียงกระซิบและแววตาของตัวเองในกระจกเงาน้ำวันก่อน จากนั้นเขาชี้ไปยังทางที่มืดสนิทแล้วพูดว่า เราจะไปทางนี้ แม้จะยังกลัวแต่ครั้งนี้เขาเลือกจากใจ ไม่ใช่จากความกลัว ทันทีที่โบโบและปิกกี้ก้าวเข้าสู่ทางที่มืด เสียงแปลกๆก็เริ่มดังขึ้นรอบตัวเสียงคลืดคลาดเหมือนกิ่งไม้หัก เสียงพึมพำเหมือนใครกระซิบ และเสียงหอนเบาๆที่มาจากไหนไม่รู้ ปิกกี้ตัวสั่นเล็กน้อย แต่โบโบกลับนิ่งกว่าที่เคย เขากอดผ้าพันคอแน่น แล้วพูดเบาๆว่าเสียงเหล่านี้อาจจะเป็นแค่ภาพหลอนของความกลัว เมื่อพวกเขาเดินต่อไปก็พบกับเงามืดรูปร่างประหลาดที่พุ่งเข้าใส่ แต่เมื่อโบโบยืนนิ่ง ไม่หวาดกลัว มันก็สลายไปเป็นหมอกเบาๆ มันกลัวความกล้าเรา ปิกกี้พูดด้วยตาโต โบโบยิ้มเล็กน้อยใช่แล้ว เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าความกลัว มักไม่มีตัวตนจริง หากเราไม่เชิญมันเข้ามาในใจ หลังจากเดินฝ่าป่ามืดมาได้หลายชั่วโมง ทั้งสองมาถึง ถ้ำแห่งเสียงสะท้อน ถ้ำนี้ขึ้นชื่อว่าหากใครพูดอะไรเข้าไป เสียงที่สะท้อนกลับจะไม่ใช่เสียงเดิม แต่คือเสียงในใจโบโบเดินเข้าไปในถ้ำ ลมหายใจสะท้อนกลับออกมาว่า เจ้าหวาดกลัวเพราะเจ้าลืมว่าตัวเองกล้าขนาดไหน ปิกกี้ลองตะโกนว่าฉันอยากเป็นนักผจญภัย เสียงสะท้อนตอบกลับมาว่าเจ้ากลัวจะล้มเหลว ทั้งสองนั่งเงียบฟังเสียงของตนเองในความมืด ความจริงที่พวกเขาไม่เคยเผชิญหน้าชัดเจนขนาดนี้มาก่อน แล้วโบโบก็ตัดสินใจพูดออกไปว่า ฉันพร้อมจะกลัว ถ้ามันทำให้ฉันได้กล้า เสียงสะท้อนกลับมาก้องถ้ำด้วยน้ำเสียงมั่นใจเป็นสองเท่า เมื่อออกจากถ้ำ พวกเขาพบลำธารใสที่ไหลผ่านผืนป่าลึก ลำธารนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นลำธารแห่งการตัดสินใจ ถ้าคุณข้ามโดยไม่มั่นใจ กระแสน้ำจะพัดคุณกลับทันที โบโบยืนมองน้ำไหลแรง ดวงตาเต็มไปด้วยความลังเล ข้าทำได้ไหมนะ เขาถามกับตัวเอง ปิกกี้จับอุ้งเท้าเบาๆ แล้วพูดว่า เจ้าทำมาได้ไกลขนาดนี้แล้ว กลัวล้มก็แค่ล้ม ล้มก็ลุกโบโบหลับตา สูดลมหายใจ และก้าวลงน้ำอย่างมั่นใจ แม้กระแสน้ำเย็นจัดและไหลแรง แต่มันกลับเบาลงในทุกก้าวที่เขามั่นใจ จนสุดท้ายพวกเขาข้ามฝั่งได้สำเร็จ โบโบยิ้มอย่างภูมิใจที่สุดในชีวิต เมื่อข้ามลำธารมา พวกเขาพบกับทุ่งโล่งที่ใจกลางมีเงาขนาดมหึมาตั้งอยู่ เงานั้นคือร่างสีดำล้วน สูงเท่าต้นไม้ใหญ่ ไม่มีตา ไม่มีปากแต่เต็มไปด้วยพลังของความกลัว เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง เจ้าต้องเผชิญหน้ากับมัน เพราะมันคือเงาของเจ้าเอง โบโบรู้สึกได้ทันที เงานี้คือตัวแทนของความกลัวในใจเขาเอง เขาเดินเข้าไปใกล้ทีละก้าว เงานั้นก็ยิ่งใหญ่ขึ้น แต่เมื่อเขายิ้มและพูดว่า ฉันยอมรับเจ้าว่าอยู่กับฉัน แต่ฉันจะไม่ยอมให้เจ้าควบคุมฉันอีก เงานั้นก็เริ่มสั่นและสลายกลายเป็นกลุ่มแสงนุ่มนวลในอากาศ เมื่อเงาสลายโบโบรู้สึกเหมือนมีแสงบางอย่างสว่างขึ้นภายในตัวเอง เป็นแสงอบอุ่นที่ไหลไปทั่วร่าง ไม่ใช่แสงจากข้างนอก แต่เป็นแสงของความเข้าใจ ความกล้า และการยอมรับตัวเอง ปิกกี้วิ่งเข้ามากอดเขาแน่น โบโบ เจ้าคือหมีที่กล้าหาญที่สุดที่ข้าเคยรู้จักเลย โบโบหัวเราะเบาๆแล้วพูดว่า ไม่ใช่เพราะข้าไม่กลัว แต่เพราะข้ากล้าแม้จะกลัวต่างหากนะตอนนั้น สายลมอ่อนๆพัดผ่านพร้อมเสียงกระซิบอีกครั้ง เจ้าค้นพบแสงของตนแล้ว จงนำมันไปให้ผู้อื่น และโบโบก็รู้ว่า การเดินทางเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น หลังจากเผชิญหน้ากับเงาแห่งความกลัวโบโบและปิกกี้ก็ออกเดินทางต่อด้วยจิตใจที่สงบและมั่นคงกว่าเดิม ป่าไม้ที่เคยดูน่ากลัว บัดนี้กลับเต็มไปด้วยสีสันและเสียงเพลงของนกป่าที่ทั้งสองไม่เคยได้ยินมาก่อนหรือจริงๆ ป่านี้ไม่เคยน่ากลัว แค่เราเคยมองมันด้วยสายตาที่กลัวต่างหาก ปิกกี้พูดขึ้นเบาๆระหว่างทาง พวกเขาพบสัตว์ตัวเล็กๆที่หลงทางและกำลังร้องไห้ เจ้ากระต่ายน้อยกำลังหาทางกลับบ้าน โบโบเข้าไปปลอบอย่างอ่อนโยน อย่ากลัวเลย เราจะช่วยพาเจ้ากลับบ้านเอง เจ้ากระต่ายเงยหน้ามองโบโบด้วยความเชื่อใจเต็มเปี่ยม รอยยิ้มของมันทำให้โบโบรู้ว่าแสงที่เขาพบในใจเริ่มส่องถึงหัวใจของผู้อื่นแล้ว การพากระต่ายน้อยกลับบ้านไม่ใช่เรื่องง่าย ทางเต็มไปด้วยกิ่งไม้แหลมโคลนลึกและเสียงแปลกๆที่ดังขึ้นจากพุ่มไม้ เจ้ากระต่ายตัวน้อยเริ่มหวาดกลัวอีกครั้ง แต่โบโบพูดด้วยน้ำเสียงมั่นคงว่า เจ้ารู้ไหม ข้าเองก็เคยกลัวแบบเจ้ามาก่อน แต่ตอนนี้ข้ารู้แล้วว่าความกล้าก็เริ่มจากการก้าวเล็กๆ พวกเขาฝ่าทางยากลำบากมาจนถึงโพรงกระต่าย กลิ่นหอมของหญ้าสดลอยมาแตะจมูก พร้อมเสียงร้องของแม่กระต่ายที่รีบวิ่งออกมาต้อนรับลูก แม่กระต่ายน้ำตาคลอด้วยความซึ้งใจ ขอบคุณ ขอบคุณที่ช่วยลูกของข้า โบโบยิ้มโดยไม่พูดอะไร หัวใจของเขาอบอุ่นอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน วันต่อมาขณะที่โบโบกับปิกกี้นั่งพักใต้ต้นไม้ใหญ่ ฝูงนกบินผ่านไปกระพือปีกเสียงดัง พร้อมส่งข่าวออกไปทั่วป่าว่า เจ้าหมีขี้กลัวช่วยเหลือกระต่ายน้อยแล้ว นกกระรอกเม่นและสัตว์ป่าทั้งหลายเริ่มซุบซิบกัน ต่างพากันสงสัยว่าโบโบที่เคยกลัวเงาตัวเอง กลับกลายเป็นหมีผู้กล้าได้อย่างไร บ้างก็ว่าเขาเจอมนต์วิเศษ บ้างก็ว่าเขาถูกผีป่าชุบตัว แต่โบโบเพียงแค่ยิ้ม เขาไม่ได้สนใจว่าใครจะว่าอะไร เพราะความกล้านั้น ไม่ต้องอวดใคร ปิกกี้หัวเราะแล้วพูดว่า บางทีข่าวลือก็อาจเปลี่ยนใจสัตว์บางตัวให้กล้าตามเราบ้างก็ได้นะ โบโบพยักหน้าเบาๆ พร้อมจุดประกายแสงอีกดวงในใจของเขา เมื่อข่าวการกระทำกล้าหาญของโบโบแพร่กระจายไปทั่วป่า บรรดาสัตว์ต่างๆตัดสินใจจัดงานเลี้ยงขอบคุณกลางทุ่งหญ้า มีผ้าปูโต๊ะสีสด อาหารป่าเต็มโต๊ะจากทุกมุม น้ำผึ้งจากผึ้งน้อย กล้วยหอมจากลิงและน้ำผลไม้จากกระรอก โบโบถูกเชิญให้นั่งที่หัวโต๊ะ พร้อมถ้วยน้ำผึ้งทองคำสลักคำว่า ผู้กล้าแห่งเงา ข้าไม่คิดว่าจะได้อะไรแบบนี้เลย โบโบพูดเบาๆ นกฮูกเข้ามาถึงแล้วกล่าวว่า เจ้าคือผู้ที่ชนะใจตนเอง ไม่มีอะไรกล้ายิ่งไปกว่านั้น สัตว์ทุกตัวปรบมือและเปล่งเสียงยินดี ทุ่งหญ้าสว่างด้วยแสงของมิตรภาพ หลังจากงานเลี้ยงจบลง นกฮูกเฒ่ามอบของขวัญให้โบโบเป็นกระจกสะท้อนใจ กระจกพิเศษที่ไม่สะท้อนรูปร่างภายนอก แต่สะท้อนภาพจิตใจแท้จริง โบโบมองเข้าไปและเห็นตัวเองในรูปแบบใหม่ หมีที่ไม่ใช่แค่ตัวกลมขี้กลัว แต่เป็นหมีที่มีแสงภายใน ดวงตาแน่วแน่และรอยยิ้มมั่นใจ นี่คือเจ้าที่แท้จริงนกฮูกพูดเบาๆ โบโบรู้ทันทีว่าสิ่งที่เขาได้จากการเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่แค่การชนะความกลัว แต่คือการรู้จักตัวตนของตนเอง ปิกกี้แอบยิ้มอยู่ข้างๆ แล้วพูดว่าข้ารู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเจ้ามีแสงในตัว เจ้าก็แค่ยังไม่กล้ามองมันเท่านั้นเอง ในวันหนึ่ง ขณะที่โบโบและปิกกี้กำลังนั่งสานตะกร้าอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ก็มีเสียงฝีเท้าหนักดังมาจากทางเหนือ เป็นคูม่าหมีใหญ่จากภูเขาหิมะ ผู้เป็นที่รู้จักในนาม นักเดินทางผู้ไม่รู้จักกลัว คูม่ามองโบโบแล้วพูดขึ้นว่า เจ้าคือหมีตัวนั้นหรือที่เอาชนะเงาแห่งตนเอง โบโบพยักหน้าเงียบๆ คูม่าจึงท้าทายเขาให้เดินทางไปยังหุบเขาทมิฬ ที่แม้แต่นักเดินทางยังไม่กล้าเข้าใกล้ ที่นั่นไม่มีศัตรู มีเพียงตัวตนของเจ้าที่จะทำร้ายเจ้าหากเจ้าไม่รู้จักมันดีพอ โบโบลังเลเล็กน้อย แต่เมื่อมองกระจกสะท้อนใจ เขาก็รู้ว่าความกล้าไม่ได้หยุดอยู่แค่ครั้งเดียว มันคือการเลือกเผชิญหน้าครั้งแล้วครั้งเล่า โบโบและปิกกี้ออกเดินทางไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทะลุผ่านภูเขาเล็ก ลำธารน้ำแข็งและทุ่งหญ้าหินแหลม จนมาถึงหน้าหุบเขาทมิฬที่นี่ หมอกดำปกคลุมทั้งหุบเขา ไม่มีเสียงนก ไม่มีลมพัด ไม่มีแม้แสงแดดลอดลงมา ปิกกี้เริ่มรู้สึกกลัว ที่นี่มัน เหมือนไม่ใช่โลกเดียวกับเราเลย โบโบยื่นอุ้งเท้ามาให้เพื่อนรักจับแน่น แล้วพูดว่าเจ้าจะไม่ลำพัง และข้าจะไม่ปล่อยให้ความกลัวนี้กลืนใจเรา ในก้าวแรกที่พวกเขาเหยียบเข้าไป หมอกดำก็เริ่มเคลื่อนไหวช้าๆ เหมือนจะจับจ้องพวกเขา แต่ทั้งสองยังเดินต่อไปด้วยความกล้า ในหุบเขาทมิฬ หมอกที่พวกเขาเดินผ่านเริ่มฉายภาพความทรงจำของโบโบ ภาพแรกคือเขาสมัยเด็กที่กลัวเสียงฟ้าร้อง ภาพต่อมาคือวันหนึ่งที่เขาวิ่งหนีเงาของตัวเองจนตกน้ำ และภาพสุดท้าย เขานั่งร้องไห้อยู่คนเดียว เจ้าเป็นแบบนี้มาตลอด เสียงจากหมอกกล่าว เจ้าคิดว่าเจ้ากล้าแล้วหรือ โบโบสั่นเล็กน้อย หัวใจเต้นแรงแต่เขาหลับตาแน่น แล้วพูดว่าใช่ ข้ายังกลัว และนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้ข้ากล้า เพราะข้าไม่หนีอีกแล้ว ภาพในหมอกแตกสลายราวกับกระจก และหมอกก็ถอยห่างไปทีละนิด หลังผ่านหมอก โบโบและปิกกี้เดินมาถึงหัวใจของหุบเขา จุดศูนย์กลางที่มีต้นไม้ต้นเดียวตั้งอยู่เงียบๆ ใบไม้ดำสนิท แต่อยู่รอดท่ามกลางความมืด โบโบเดินเข้าไปใกล้ และเห็นผลไม้หนึ่งลูกห้อยอยู่บนนั้น มันส่องแสงเหมือนดวงดาวเล็กๆ เสียงในลมกล่าวว่า ผู้กล้าที่ยอมรับตนเอง จึงจะมองเห็นแสงในความมืดนี้ โบโบยื่นมือเด็ดผลไม้นั้น เมื่อมือเขาสัมผัส เปลือกดำกลับร่วงหลุด เผยให้เห็นผลในที่เรืองแสงอ่อนๆ เหมือนหัวใจเต้นอยู่ในนั้น นั่นคือสัญลักษณ์แห่งการเติบโตและการกล้าที่แท้จริง เมื่อโบโบได้ผลไม้แห่งหัวใจมาแล้ว หมอกทั้งหุบเขาก็ค่อยๆสลายกลายเป็นแสงสีทองอ่อนที่โอบล้อมทุกสิ่ง ทางเดินที่เคยมืดและน่ากลัวกลับเปลี่ยนเป็นเส้นทางสีเขียวอ่อนสดใสและอบอุ่น เจ้าช่วยชุบชีวิตให้ที่นี่แล้ว เสียงในสายลมกล่าว โบโบรู้ดีว่าที่เปลี่ยนไม่ใช่แค่หุบเขานี้ แต่คือหัวใจของเขาเอง เขากับปิกกี้จึงเริ่มเดินกลับป่าบ้านเกิด พร้อมผลไม้วิเศษในมือและประสบการณ์ที่ไม่มีใครสามารถพรากจากใจพวกเขาได้อีก พวกเขากำลังจะพากลับไปไม่ใช่เพียงเรื่องเล่า แต่คือแสงที่จะส่งต่อให้สัตว์อื่นๆได้เรียนรู้ เมื่อโบโบและปิกกี้กลับมาถึงชายป่าบ้านเกิดสัตว์ป่าทั้งหลายต่างพากันออกมาต้อนรับด้วยความยินดี เสียงตะโกนดังขึ้นว่าโบโบกลับมาแล้ว พร้อมกับแสงจากหุบเขาทมิฬดอกไม้ป่าที่เคยเหี่ยวเฉากลับผลิบานตามทางเดิน แสงอ่อนจากผลไม้ในอุ้งมือของโบโบกระทบใบหน้าของสัตว์น้อยใหญ่ บางตัวถึงกับน้ำตาคลอ มันอบอุ่นจังเหมือนมันพูดกับใจเรา เสียงหนึ่งเอ่ยขึ้น โบโบไม่ได้พูดอะไรมาก เขาเพียงแค่ยื่นผลไม้ขึ้นเล็กน้อย แล้วกล่าวว่าข้าขอนำแสงนี้ มอบให้แก่ผู้ที่กำลังกลัวว่าพวกเจ้าไม่ได้ลำพัง หลังกลับมาถึงโพรงเดิม โบโบพบว่ามีสัตว์ตัวเล็กๆ หลายตัวเริ่มมาตามหาเขา ไม่ใช่เพราะเขาเป็นวีรบุรุษ แต่เพราะพวกเขามีคำถามในใจ เช่นเดียวกับที่เขาเคยมีข้ากลัวเงาเหมือนเจ้าสมัยก่อน ข้าไม่กล้าเดินทางเลย ข้าไม่เคยรู้ว่าความกล้าหน้าตาเป็นอย่างไร โบโบไม่ตอบด้วยคำสั่งหรือคำสอน เขาเพียงนั่งฟังเงียบๆและพยักหน้า เจ้าฟังข้าโดยไม่ตัดสิน ลูกเม่นพูดเบาๆ ข้าไม่เคยรู้สึกเบาใจแบบนี้มาก่อนเลย ปิกกี้กระซิบกับโบโบว่า บางครั้ง การฟังคือของขวัญที่กล้าหาญที่สุดที่เราจะมอบให้กันได้ วันหนึ่งโบโบพาเหล่าสัตว์ตัวน้อยไปส่องเงาตัวเองที่ลำธารใส บางตัวยังไม่กล้ามอง บางตัวหลับตาแต่โบโบพูดว่าเงาคือสิ่งที่ตามเราทุกที่ แต่ถ้าเราหันไปมอง มันจะเปลี่ยนจากศัตรูเป็นครู เขากระโดดลงน้ำเบาๆ จนคลื่นกระเพื่อม เงาในน้ำกลายเป็นภาพเขายิ้มกว้าง ใบหน้าสดใส ไม่ใช่หมีที่ขี้กลัวอีกต่อไป ทีละตัว สัตว์ทั้งหลายเริ่มกล้ามองเงาของตัวเอง แม้บางเงายังสั่นไหว บางเงายังเศร้า แต่มันก็เป็นก้าวแรกที่พวกเขาเลือกเผชิญมัน วันนี้เจ้าอาจยังกลัว แต่การกล้ามอง นั่นคือชัยชนะแล้วครึ่งหนึ่ง วันหนึ่งโบโบปลูกเมล็ดของผลไม้วิเศษลงบนพื้นที่โล่งตรงกลางป่า พร้อมสัตว์น้อยใหญ่มาร่วมกัน เขาไม่ได้พูดคำใหญ่โตใดๆ เขาเพียงกล่าวว่า ข้าไม่ได้อยากให้มันเป็นต้นไม้ของข้า แต่อยากให้มันเป็นต้นไม้ของเรา ที่จะเติบโตจากการกล้าที่พวกเจ้าแบ่งปันทุกตัวหย่อนสิ่งแทนใจลงไปด้วย ขนนกของนกน้อย เปลือกของเต่าตัวจิ๋วดอกไม้จากแมลงผึ้ง จากนั้นโบโบรดน้ำต้นกล้าด้วยมือของเขาเอง ในวันต่อๆมาต้นไม้เริ่มเติบโตอย่างน่าประหลาด ราวกับความกล้าของพวกเขากำลังหลอม รวมกลายเป็นรากลึกและยอดอ่อน ค่ำคืนนั้น สัตว์ในป่าทั้งหมดมารวมตัวกันรอบต้นไม้ที่กำลังเติบโต พวกเขาจุด ตะเกียงเงาโคมไฟที่ทำจากเปลือกผลไม้และน้ำผึ้งโปร่งแสง ในแสงตะเกียงอุ่นๆ โบโบเล่าเรื่องการเดินทางตั้งแต่เริ่มต้น ตั้งแต่ความกลัวจนถึงแสงในใจ แต่เขาย้ำว่าทุกเจ้าก็มีแสงนั้นในตัว ข้าแค่เริ่มต้นก่อนจากนั้น พวกเขาปล่อยตะเกียงขึ้นฟ้าทีละดวง จนท้องฟ้าเต็มไปด้วยแสงอ่อนๆเหมือนดาว มันคือคืนแห่งการยืนยันว่า แม้เงาจะติดตามเรา แต่อย่าลืมว่าแสงของเราก็มีเช่นกัน เมื่อเวลาเดินไป ต้นไม้แห่งความกล้าเติบโตสูงใหญ่กลางป่า โบโบและปิกกี้ตัดสินใจสร้างโรงเรียนเงาใจใต้ร่มเงาของมัน โรงเรียนนี้ไม่มีโต๊ะเรียน ไม่มีชั้นเกรด มีเพียงวงกลมของสัตว์ที่นั่งล้อมกัน ฟังกัน และเรียนรู้จากประสบการณ์จริงของกันและกัน ทุกวันมีสัตว์ใหม่ๆ มาเล่าเรื่องความกลัวของตน โบโบไม่เคยแก้ปัญหาให้ เขาเพียงถามเบาๆว่าถ้าเจ้าเลือกกล้าแม้เพียงนิด เจ้าจะทำอะไร คำถามนี้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวนับไม่ถ้วน เรื่องราวของกระต่ายที่กล้าพูดความจริงนกฮัมมิ่งเบิร์ดที่กล้าบินข้ามลำธารและกระรอกที่กล้ายกโทษให้เพื่อน เมื่อถึงฤดูใบไม้ร่วง โบโบเริ่มรู้สึกว่าถึงเวลาที่เขาจะก้าวถอยหลัง เพื่อให้คนอื่นก้าวขึ้นมาแทน เขาหันไปหาปิกกี้แล้วพูดว่าเจ้าพร้อมจะเป็นผู้ดูแลต้นไม้ต่อจากข้าไหม ปิกกี้เบิกตาโตข้าหรือ ข้าแค่กระรอกตัวเล็กๆเองนะ โบโบยิ้ม เจ้าก็เคยพูดแบบนี้ตอนข้าขอให้เจ้าเดินเข้าป่าทมิฬด้วยกัน และในวันนั้นเอง ปิกกี้ขึ้นพูดเป็นครั้งแรกต่อหน้าฝูงสัตว์ ไม่ใช่ในฐานะผู้ติดตาม แต่เป็นผู้นำที่เต็มไปด้วยแสงในใจ เสียงของเธอสั่นเล็กน้อย แต่เต็มไปด้วยพลังของการเปลี่ยนแปลง เมื่อฤดูหนาวมาเยือน โบโบเดินไปยังริมผาแห่งหนึ่งที่เขาเคยหลบมองเงาตัวเองเมื่อหลายปีก่อน วันนี้เขามองเห็นภาพตัวเองไม่ใช่หมีตัวเล็กที่กลัวไปเสียทุกอย่าง แต่เป็นผู้เดินผ่านเงาและพาแสงกลับมา เขารัดผ้าพันคอสีแดงของเขาไว้อีกครั้ง แล้วมอบมันให้ลูกหมีตัวหนึ่งที่มองเขาด้วยแววตาคล้ายๆ เขาในอดีต ข้าแค่เดินก่อนเจ้าเท่านั้น ตอนนี้ถึงคราวเจ้าบ้าง โบโบหันหลังให้ป่าแล้วก้าวสู่เส้นทางใหม่ เส้นทางที่ไม่มีใครรู้ว่ามุ่งไปไหน แต่ไม่มีใครกลัว เพราะเขาไม่ได้เดินด้วยเงาอีกต่อไป แต่เดินด้วยแสงที่ส่องจากข้างใน หลายปีผ่านไปต้นไม้แห่งความกล้ายืนสูงตระหง่านกลางป่า เด็กสัตว์รุ่นใหม่ๆ นั่งรอบกองไฟในคืนเดือนมืด พวกเขาฟังเรื่องราวของหมีขี้กลัวผู้กลายเป็นแสงด้วยแววตาเปล่งประกาย บางตัวถามว่าเขายังอยู่ไหม บางตัวสงสัยว่ามันเป็นแค่นิทานหรือเปล่า นกฮูกเฒ่าแห่งยุคใหม่ตอบด้วยรอยยิ้มว่าเขาอยู่ในแสงตะเกียงที่เจ้าเผา เขาอยู่ในคำกล้าที่เจ้ากล่าว และเขาอยู่ในทุกเงาที่เจ้าเลือกมองตรงเข้าไป ณ ตำแหน่งที่โบโบเคยยืน มีก้อนหินก้อนหนึ่งแกะสลักไว้ว่าผู้กล้าคือผู้ที่รู้ว่าความกลัวไม่ได้ต้องหายไป แต่ต้องเข้าใจและเดินไปด้วยกัน ต้นไม้แห่งความกล้าให้ผลครั้งใหม่ แสงในผลสุกนั้นส่องถึงใจของสัตว์รุ่นต่อไปที่พร้อมจะเริ่มต้นการเดินทางของตนเอง เสียงสายลมกระซิบผ่านกิ่งไม้ว่า เงาจะยังอยู่แต่แสงก็จะไม่จากไปและในค่ำคืนนั้นตะเกียงนับร้อยถูกจุดขึ้นใหม่ เรื่องราวของโบโบยังคงดำรงอยู่ ไม่ใช่ในหนังสือแต่ในหัวใจของทุกผู้กล้า ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ ก่อนนอนคืนนี้ขอให้ทุกคนหลับฝันดี แล้วพบกันใหม่ในนิทานเรื่องต่อไปนะคะ